อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่วันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ๆอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆเอ่อ แม่บ้านนะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าสนใจนะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางจากพี่จ๋าส่งฟรีทุกระบบค่ะพี่อ่าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่ขาหมายเลขที่หนึ่งนะพี่นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันเลยค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระชัยหลังช้างค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่ขาเป็นพระชัยเนื้อหาเก่าๆค่ะพระชัยหลังช้างค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่อ่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ขาพระชัยหลังช้างค่ะพี่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองนะคะพี่เป็นหลวงพ่อย้อยค่ะพี่ขานี่เป็นเหรียญหลวงพ่อย้อยนะคะพี่นะหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาสภาพก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่ ให้โชคคุ้มภัยนะคะพี่ขาเขียนไว้บนเหรียญมีอักขระรายยันแบบนี้นะคะพี่นะอ่ะเหรียญหลวงพ่อย้อยนะคะพี่ขาวัดอัมพวันสระบุรีค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้สี่ร้อยบาทจ้ะหมายเลขที่สามนะคะพี่เป็นพ่อย้อยเช่นกันค่ะพี่ขาปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพี่ขามีพศบอกอยู่ด้านบนของเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหลวงพ่อขาวค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่นะแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพันจ้ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อย้อยสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งชินบัญชรนะพี่นะหลวงปู่ทิมค่ะ กิ่งชินบัญชรเก่าๆนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ พระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาใต้ฐานมีร่องรอยการตอกเลขนะคะพี่นะประมาณนี้ค่ะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะหมายเลขที่ห้าค่ะพี่เป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อเจือนะหลวงพ่อเจือค่ะพี่จ๋าพ่อเจือรุ่นแรกนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆประมาณนี้เลยนะพี่นะความคมชัดได้ประมาณนี้ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเจือรุ่นแรกนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่พ่อเจือวัดกลางบางแก้วนะคะพี่นะสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเจือนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญเอ่อ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ขาหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเขาเขียนมาแบบนี้นะพี่นะอ่ะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าๆสภาพก็ผ่านการใช้งานค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะพี่ขาด้านหลังเขียนว่ายกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางค่ะพี่เก่าๆนะพี่นะ มีอักขระลายยันเก่าๆเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้ะถูกใจสนใจหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่ ด้านหลังเขียนว่ารวยไม่เลิกนะคะพี่ขาโอ้ชื่อนี่แบบเป็นมงคลมากเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งนะคะพี่ขาหลวงปู่สวงค่ะพี่รุ่นหนึ่งเขียนไว้แบบนี้นะคะพี่ หลวงปู่สวงนะคะพี่ขารุ่นหนึ่งค่ะเป็นเหรียญสีทองเหลืองอร่ามรวยไม่เลิกค่ะพี่ด้านหลังเขียนไว้ นี่นะคะพี่ขาจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ขาทองเหลืองอร่ามรุ่นหนึ่งแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดค่ะพี่นี่เลยค่ะ แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ เหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะพี่จ๋าสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะพี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองสองสี่แปดหกค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่พี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองสี่ร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะหมายเลขที่สิบค่ะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า สมเด็จปกโพนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะเหมือนมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่นี่นะคะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ สมเด็จปกโพหมายเลขสิบ สี่ร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบางแสะนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อวัดบางแสะนะพี่นะนี่ค่ะพี่เขียนมาแบบนี้นะคะพี่ขา สีเงินเงินเก่าๆนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อวัดบางแสะนะคะพี่ขาด้านหลังพี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสวงนะคะพี่ขา หลวงพ่อช่วงค่ะพี่ไม่ใช่หลวงพ่อสวงค่ะกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขาอ่ะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นหลวงพ่อช่วงค่ะพี่เป็นเหรียญสีเงินเงินเก่าๆด้านหน้าเป็นหลวงพ่อวัดบางแสะหลวงพ่อบางวัดบางแสะนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ด สี่ร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่นะพลิกไปทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ่ะหมายเลขที่สิบสองเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อปไหลพร้อมการเลี่ยมค่ะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะ สามองค์หนึ่งพันค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่ขามาแบบเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ นี่เป็นเหรียญนะคะพี่ขาอ่ะเหรียญหลวงพ่อเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลสี่ร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขสิบสามค่ะ เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ขาชินราชห่วงเชื่อมค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะ อกเรานะพี่นั่นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมเก่าสวยนะคะพี่ขา แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ชินราชอกเราเก่าๆสี่ร้อยบาทนะคะพี่จ๋า แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่น่าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่อ่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ห่วงเชื่อมค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขสิบสี่ค่ะอ่ะสิบสี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปี้นะคะพี่ขาเหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อปี้ค่ะพี่นี่นะคะ อ่ะเป็นเหรียญกลมนะคะพี่ขากลมใหญ่พี่เหรียญโภคทรัพย์นะคะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังค่ะพี่อันนี้มาแบบนี้นะคะพี่ขาเหมือนเป็นด้านขอบโดนตัดออกไปแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญ ขวัญถุง มหาโภคทรัพย์นะคะพี่ขาหลวงพ่อปี้นะคะพี่นะอ่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะ ที่สี่ร้อยบาทจ้ะค่ะพี่ๆสามองค์หนึ่งพันนะคะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ ใต้ฐานนะคะพี่นี่ค่ะมีรอยจานนะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบหกค่ะสิบหกเป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ขาเหรียญชินราชนะคะพี่สองสี่แปดหกค่ะ เหรียญชินราชท่านอาจารย์กุลนะคะพี่ขา สองสี่หกเก้าค่ะพี่อ่านี่นะพี่นะท่านอาจารย์กุลนะคะพี่ขาด้านหลังเขียนท่านอาจารย์กุลสองสี่หกเก้านะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่ด้านหน้าเขียนสองสี่หกแปดนะคะพี่ขา อ่าประมาณนี้นะคะให้เอ่อเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อดีค่ะพี่นี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อดีนะคะพี่ขา วัดสุวรรณารามนะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดีวัดสุวรรณารามนะคะพี่นะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์ชัดสวยแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ นี่เป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อดีวัดสุวรรณารามนะคะพี่รุ่นแรกแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะอ่ะสิบแปดนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ หมายเลขสิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่ค่ะมาแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่ค่ะ เหมือนมีพศบอกหรือเป็นเลขอะไรสักอย่างพี่จ๋าแม่บ้านดูไม่ออกแล้วพี่น่าอยู่มุมนี้ค่ะพี่อ่ะ ยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งคันค่ะเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะพี่สี่ร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะอ่ะหมายเลขสิบเก้านะคะพี่พี่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันค่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่ ยี่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ มีการฝังตะกรุดนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขามาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นยันดวงนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลังยันดวงค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่หน้าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาเป็นพระชัยค่ะพี่ พระชัยเก่าๆนะคะพี่ขานี่เลยค่ะใต้ฐานมีช่อแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะ นี่เป็นพระชัยนะคะพี่ขาพระชัย เก่าๆเลยค่ะพี่มาแบบนี้เลยนะคะพี่นะอ่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะอ่ะนี่เป็นพระชัยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยสองสี่เจ็ดเก้าค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ขารายละเอียดยังคงคมชัดนะคะพี่นะเหรียญพ่อท่านนุ้ยค่ะพี่จ๋าสองสี่เจ็ดเก้านะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่ เอ่อเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่จ๋าสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่นะห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะพี่มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เลยค่ะเหรียญหลวงพ่อเขียนด้านหลังเป็นชินราชนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่นั่นเหรียญหลวงพ่อเขียนเก่าสวยค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเขียนแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่เป็นเหรียญล้อแม็ก หลวงพ่อคูณเนื้อเงินค่ะพี่ นี่ค่ะ เหรียญล้อแม็กนะคะพี่ขาเป็นล้อแม็กหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อเงินค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะนี่เป็นเหรียญล้อแม็กนะคะพี่ขาหลวงพ่อคูณค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่นี่นะเหรียญหลวงปู่หนูค่ะพี่ขานี่ค่ะพี่อาจารย์หนูนะคะพี่ขาวัดทุ่งแหลมค่ะพี่ราชบุรีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ เหรียญหลวงปู่หนูปีสองสามนะคะพี่ขา ด้านหลังนะคะพี่นี่เลยค่ะเก่าสวยนะคะพี่นะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่ สี่ร้อย บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ รูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ รบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะพี่จ๋า ยี่สิบหกนี่ค่ะพี่เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่จ๋า ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งเก่าสวยนะคะพี่นะ มีเป็นคราบดำๆมาแบบนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่เป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะที่ สี่ร้อย บาทค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะคะพี่นะอ่ะรุ่นค้ำคูณการศึกษาเนื้อนวะนะคะพี่ขามาแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ มาเป็นกล่องนะคะพี่นะ พระยอดธงหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเนื้อนวะค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ขาพระยอดธงเนื้อนวะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังนี่เลยค่ะพี่ ใต้ฐานมีช่อนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเหมือนมีเอ่อการตอกตัวเลขตอกเป็น ตัวหนังสืออะไรสักอย่างนะคะพี่นะอ่ะนี่เป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณเนื้อนวะค่ะพี่มาพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะนี่นะคะพี่ขาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดนะคะพี่ยี่สิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคค่ะพี่ เก่าๆค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังเป็นสถูปเก่าๆด้านข้างมีร่องรอยการบิ่นมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่แตกคือแตกบิ่นคือบิ่นไม่มีปิดบังนะพี่นะเจอแล้วแม่บ้านแจ้งค่ะพี่จ๋า อ่ะปู่ทวดวัดพระโคเนื้อว่านสี่ร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นเสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ เก่าๆนะคะพี่นะ นี่ค่ะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะพี่ ปู่ทิมวัดระหารไร่ สี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะพี่นี่ค่ะอันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขา เหรียญสีเงินนะพี่นั่นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่ขา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะพี่นั่นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เอ้ยเหรียญกรมหลวงชุมพรด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะพลิกไปทานหันไว้กราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะอ่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะนี่เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะเป็นเอ่อสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาหลวงพ่อแพรค่ะพี่มาในกล่องเก่าๆนะคะพี่ขาเป็นกล่องสีฟ้าฝาแบบนี้นะพี่นะอ่ะสมเด็จปกโพหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขา องค์หนาใหญ่ค่ะพี่แบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแพรค่ะ มีอักขระลายยันต์นะคะ นี่นะคะพี่อ่ะสมเด็จปกโพหลวงพ่อแพรนะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้ค่ะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะหมายเลขสามสิบสองเป็นหลวงพ่อแพรเช่นกันนะคะพี่ขานี่ค่ะ วัดพิกุลทองนะคะพี่นะ สมเด็จฐานสิงห์นะคะพี่ขามาในกล่องค่ะพี่แล้วก็เหมือนมีใบอะไรสักอย่างอยู่ในกล่องนะคะพี่นะนี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่หมายเลขที่สามสิบสองค่ะ สมเด็จฐานสิงห์นะคะพี่ขาหลวงพ่อแพรค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะมีร่องรอยการบิ่นด้านขอบข้างค่ะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนนะพี่นะอ่ะมาแบบนี้ลงแบบนี้นะคะพี่นะสมเด็จหลวงพ่อแพรค่ะพี่สมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อแพรสี่ร้อยบาทค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูด้านในค่ะพี่ไม่รู้มันจะเขาจะออกหรือเปล่านะพี่นะ ไม่ออกค่ะพี่ไม่ออกนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ๆที่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมติดต่อมานะพี่นะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่ะนี่นะคะพี่หมายเลขที่สามสิบสามค่ะเป็นสิงห์นะคะพี่ขา สามสิบสามเป็นสิงห์หลวงปู่หมุนมาพร้อมกล่องค่ะพี่สิงห์หมุนเงินหมุนทองนะคะพี่จ๋า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะพี่มาพร้อมกล่องนะคะพี่นะหมายเลขที่สามสิบสามค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า เป็นสิงห์หมุนเงินหมุนทองค่ะพี่จ๋า หลวงปู่หมุนนะคะพี่นะ มาในกล่องนะคะพี่แบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยค่ะที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะอ่ะสิงห์ปู่หมุนหมายเลขสามสิบสาม สี่ร้อยบาทค่ะสามสิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นสิงห์ปู่หมุนเช่นกันนะคะพี่นะอันนี้เป็นองค์สีทองค่ะพี่สิงห์หลวงปู่หมุนหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขามีการตอกโค้ดนะพี่นะ นี่ค่ะตัวเมื่อกี้ก็น่าจะมีนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ นี่นะคะตรงนี้นะคะพี่ขา สองฝั่งเลยค่ะ นี่ค่ะสิงห์หลวงปู่หมุนองค์สีทองหมายเลขสามสิบสี่ ผู้ลูกหลานกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่หมายเลขสามสิบสี่ สี่ร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะเก่าสวยเลยนะคะพี่นะหมายเลขสามสิบห้านะคะ อ่ะหมายเลขสามสิบห้านะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ขา ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกล่องหลวงปู่แพ้วนครปฐมนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขาหลวงปู่แพ้วค่ะพี่เก่าๆมาเป็นกล่องมาพร้อมกล่องนะคะพี่นะอ่ะหลวงปู่แพ้วนครปฐมนะคะพี่จ๋า ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่มาพร้อมกล่องนะคะพี่ขาท้าวเวสสุวรรณแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขที่สามสิบห้านะคะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่ขาพี่รับไปได้กล่องไปพร้อมแบบนี้สี่ร้อยบาทค่ะสามสิบหกค่ะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรปีสามห้านะคะพี่ขาเขาเขียนว่าพระกิ่งชุบทองหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะพี่ขา วรารามวรวิหารนะพี่นะอ่ะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ เหรียญหลวงเออเป็น หลวงพ่อโสธรปีสามห้านะคะพี่นะ องค์สีทองเหลืองอร่ามมาในกล่องนะคะพี่ขา สวยๆแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่นะ แม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ไลน์ในบ้านชื่อโรสนะคะพี่ขาสระโอรอเรือสอเสือค่ะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่าวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใจด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ค่ะแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า